สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะ มาลองทำความสะอาดชุดเกียร์นะครับ ด้วยน้ำยาตัวนี้นะครับเมจิกคลีนนะครับขวดสีเขียวนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะทำความสะอาดได้ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ดูสภาพโซ่ของเรานะครับ เป็นจักรยานที่ ไม่ได้ปั่นมานานแล้วนะครับ ไปซื้อ รถมือสองมานะครับ ดูสภาพโซ่นะครับ คราบน้ำมันนะครับ นี่ สภาพดำนะครับ ดำดำดำนะครับแล้วเรามาดูนะครับ ก่อน ทำความสะอาดด้วยน้ำยาตัวนี้นะครับ กับหลังทำความสะอาด มันจะ ต่างกันเยอะไหมนะครับ วิธีการก็นี่เลยนะครับ เราจะ ใช้เมจิกตัวนี้ฉีด นี่ครับฉีดเข้าไปที่โซ่นะครับ ชุดโซ่เลย ครับฉีดไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ซื้อมาในราคา 69 บาท เดี๋ยวเราหาอะไรมาลองดูนะครับ มาลองไว้ดูสภาพน้ำยา น้ำที่มันไหลออกมาจะเป็นสียังไงนะครับ ฉีดทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าด้วยดีกว่า
อันนี้ได้ไหมของหนู
นี่ฉีดไป ถือเป็นการทำความสะอาด ชุดจานไปในตัว โอ้โห เห็นสีไหมครับ ดำเลยอะ ไม่ดำตอนนี้ก็แดงนะครับ ปั่นหน่อย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งของชุดขับหน้า เอาดุมล้อไปด้วยเลย เดี๋ยวเราเอาแปรง มาช่วยขัด โอ้โห
ล้างกัน <laughs> แปรงสีฟัน นั่งลงเลยดีกว่า ขี้เกียจนั่งยองละ
เอ้ยเป็นไงขาจั๊วเลย เอานั่งยืนขึ้น
อุ้ยน้ำมาแล้ว
ตรงนี้
ว้าว นี่ขาวตรงนี้
ขาวไหม
ขาวจั๊วะ มันไม่ได้จั๊วะขนาดนั้นแต่มันก็ขาว
ดีขึ้น
ใช่ใช่ ขออนุญาต ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวอีกสักรอบนึง มาเดี๋ยวมาต่อ ล้างรอบสองกันนะครับ ฉีกทิ้งไว้เหมือนเดิม
รอบนี้น่าจะ ขาวมากเลย
ขาวมากไหม
รอบนี้หนูคิดว่ามันน่าจะขาว มาก
เดี๋ยวเราก็ มาล้างอีกรอบหนึ่ง ดูสิมันจะ ขาวใสแค่ไหน
อุ้ยใครมา
โอ้โหสะอาดนะ
<laughs> ว้าว
โอ้ดูน้ำดำ
อุ้ยน้ำดำปิ๊ปีเลยอ่ะ ปิ๊ปีไหมอ่ะ ก็ดำอยู่นะ โห ตอนท้ายพ่อจะขึ้นรูป ตอนนี้แล้วก็ ตอนที่ยังไม่ได้ขัดอุ้ยมันขาวขึ้นนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะ อันนี้ให้ดูแบบชัดๆเลย
นี่นะครับสภาพหลังล้าง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ นี่เป็นไง ใสๆเลยนะครับ ก่อนทำหลังทำ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ คิดว่าคลิปนี้ ก็หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ